Hello guys,
Hello guys, welcome to Nani dot com channel.
today
Today I will
my daughter Nonni
uh my business.
Nonni
โอ้ยพ่อพูดภาษาไทย
try to be the gymnastic. โอ
เรากำลังทำอะไรกันอยู่
้ นนนี่จะนอนบนเชือก
นั่งก็พอ
นั่งได้เหรอ
นี่ดูดิว่าเชือกแขวนกับอะไร
เชือกผูกกับต้นไม้สองต้นเป็นต้นหูกระจงนะครับนนนี่หนักเท่าไหร่ครับ
สามสิบสามสิบสี่จุดเจ็ด
สามสิบสี่นั่นหมายความว่าเชือกรับน้ำหนักข้างละ เท่าไหร่
ข้างหนูรู้
รู้ก็พูดสิครับ
ข้างละสิบเจ็ด
สิบเจ็ดอะไรหน่วย
สิบเจ็ดกิโลกรัม
โอ้โหสิบเจ็ดกิโลกรัมอ้าวไหนเท้าลอยยัง
เสียวอ่ะ มันเหมือนมันหย่อนมากเลยอ่ะ
เท้าลอยยังแกว่งดิแกว่ง
มันหย่อนกว่าเดิมอีก
แกว่งแรงๆดิ
เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อนนะ
อ้าวเฮ้ยนี่ใช้เวทมนต์หรือเปล่า
เดี๋ยวเราจะมาแสดงกายกรรมกันนะคะ
ทำตัวเบาเหรอ
คือแบบนั่งบนเชือกอะ
โอ้โหรู้สึกไงบ้าง
มันหวิววิวเหมือนจะตกลงอะอ้าว
อ้าวปล่อยมือ
ปล่อยมือไม่ได้
โอ้โหลอยลอย
เจ็บตูด
เฮ้ยพูดไม่เพราะพูดไม่เพราะ พูดไม่เพราะ อ้าวต่อไป ไต่เชือก
ได้
อ่าไต่เชือกดูนี่ไต่เชือกครับนี่ไปกลายเป็นลิงแล้วครับอ่าเอาขึ้นไปเลยครับ
ไม่ไม่ต้องถอดนี่ก่อน
ถอดอะไร
ถอดกระโปรงก่อน
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ก็มันต่อยยาก
เอาข้างในใส่อะไรไว้อ่ะ
ใส่กางเกงไง
นี่จะแก้ผ้าในสวนเลยเหรอ่ะ
ไม่ใช่
โอ้ยเป็นนักยิมนาสติก
ใช่ต้องถอดกระโปรงอ่ะ
เฮ้ยเป็นโยนใส่คนถ่าย
เก็บกระโปรงแพงนะ
เอา เอาเลย เอาดิ ก่อนแน่ๆเนี่ยตกมาแอกนะ
พ่อพ่อช่วยดึงเชือกให้มันหย่อนลงหน่อย
นี่หย่อนมากแล้ว
พ่อช่วยดึงช่วยดัน
ตกมาแอกละคนขำทั้งประเทศนะ
ไม่ อันนี้ไม่เคย
<laughs> โอ้ยมันได้แค่นี้แหละ
ไม่เคยทดลองที่ไหนมาก่อน
นี่ครั้งแรกนะครับนนนี่ .com กำลังจะเป็นนักยิมนาสติก
กำลังจะหัวแตกตาย
ไม่ได้หรอกพ่อต้องคอยประคองเดี๋ยวหนูคว่ำ หนูต้องหงายหน้าก่อน
แล้วให้หนูทำอะไรเนี่ย โอ้ย ให้หนูทำอะไรเนี่ย
ไต่แบบอย่างนี้ไต่
ไต่อย่างเงี้ยเหรอ
เอองั้นน่ะ
โอ้ยใครจะไปทำได้ตกตาย
ทำได้ทำได้อ้าวตาย
ไต่ไม่ได้หรอก
หน้าตัวแนบไปกับเชือก
บ้าเพราะมันจับ
หงายได้หงายได้เอาเท้าเกี่ยวไว้เอามือห้อยไว้เออเท้าเกี่ยวงั้นน่ะเกี่ยวล็อกเชือกไว้ดิ
ทำอย่างนี้
เอออย่างนั้นน่ะอ้าวแล้วเท้าขึ้นมา
ไม่ไหว
โอ้นี่อ่อนแอมากเลยครับเพราะว่านนนี่ยังไม่ออกกำลัง เพื่อนๆต้องออกกำลังกายกันบ้างนะจะได้มีแรงนะครับอ้าววันนี้ก็สวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe ช่องพ่อจะได้แอบถ่ายนนนี่เล่นอะไรประหลาดๆนะครับบ๊ายบาย